เอาละครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DIZNEW WARGAMING ครับผมนะฮะ part นี้ก็เป็น part ที่ สาม นะครับสำหรับวิธีแนะนำวิธีการเล่น Mount and Blade Patch หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดห้าจุดเจ็ด นะอ่า part นี้เนี่ยก็จะเป็น trick นะครับทำยังไงให้รวยไวนะครับ แล้วก็ทำยังไงให้เลเวลเราแล้วก็เลเวล companion เนี่ยอัพได้ไวนะครับ ก็นะฮะอันนี้เนี่ยผมเริ่มต้นนะครับ ก็จะให้เห็นเลยว่าเราเริ่มต้นเล่นตั้งแต่แรกๆนะครับ ก็อันเนี้ยในที่นี้เนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ เริ่มเล่นไปก่อนนะครับ เริ่ม เก็บเวลกันไปบ้างนะครับ clan ขึ้นสัก tier สองก็ยังดีนะครับ มีเลเวลบ้างนิดหน่อยนะครับ มีเงินบ้างนิดหน่อยนะครับ สิ่งที่จำเป็นนะครับนะใน ใน part นี้นะครับ เริ่มต้นมาอย่างน้อยเนี่ย ก็ควรจะมีเงินสัก สาม สี่ ห้าพันดีนาร์นะครับ แล้วก็มีลูกน้องสัก ยี่สิบสามสิบ คนนะครับ เป็น clan tier สองก็ยังดีนะครับ อันนี้ยัง clan ยังขึ้นยังอยู่ tier ศูนย์อยู่เลยนะครับ ก็เก็บเวลครับ ไปอัพค่า smithing เนี่ยให้เต็มห้าเสียก่อนนะฮะ หลักๆนะครับ ค่า smithing ขอให้เต็มห้านะฮะ แล้วก็มี companion สักคนหนึ่งนะครับ ใครก็ได้นะครับ นะพร้อมที่จะมา smithing กับเรานะครับ companion หนึ่งคนนะครับ มาช่วยงานตีดาบกับเรานะครับ ถ้าเป็น companion ที่มีค่า smithing เต็มเนี่ยก็ยิ่งดีนะฮะ แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรครับ ก็จะช้าหน่อยนะครับ จะฟื้นฟู stamina ตัวเองนั้นช้าหน่อย โอเคนะครับ สิ่งที่จำเป็นครับในตอนเริ่มเกมนะผมจะต้องแจ้งเพื่อนๆว่า พยายามฟาร์มบริเวณนี้ครับ นี่นี่ประเทศสีม่วงๆเนี่ยนะฮะ แล้วก็เข้าไปเช็คในเมืองบ่อยๆนะครับ พยายามเจอเมืองไหนเนี่ยขายอาวุธแบบนี้นะครับนะครับไอ้มีดโง่ๆเนี่ยพยายามซื้อมานะครับ มันสามารถเอามาหลอมเป็นแร่ชั้นดีได้นะครับ พอเรารู้สึกว่าเราได้พอประมาณแล้วนะครับ ให้มาบริเวณที่เมืองซินอนนะครับ ซึ่งมันจะมีหมู่บ้านนี้ฮะนะครับ นี่นี่ขายไม้ที่ค่อนข้างราคาถูกและขายเยอะด้วยนะครับ เราจะเอามาทำเป็น charcoal กัน นะฮะโอเคนะครับ เราก็ได้ของมาแล้วเนาะ ทีนี้เราจะมา smelt กันก่อนนะครับ smelt กันก่อน ก็ต้องก่อนจะ smelt เนี่ยก็ต้องมี charcoal นะครับ พอประมาณนะถึงจะ smelt ได้นะครับ เอ่อผมจะรับหน้าที่ทำทุกอย่างเองในตอนต้นนะครับ เพราะว่าตอนต้นเนี่ยเราใช้ charcoal เยอะนะครับนะ นะครับ ใช้ไม้สองอันเพื่อแลกกับหนึ่ง charcoal นะครับ ค่อนข้างลำบากนะครับ รีบมาอัพตรงนี้ให้ได้ก่อนนะอ่าจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถผลิต charcoal ได้ไวนะครับ ผลิต charcoal ได้ไวแล้วก็ได้จำนวนที่เยอะขึ้นด้วยนะครับสองไม้ต่อสาม charcoal นะครับ ตอนแรกเป็นสองไม้ต่อหนึ่ง charcoal นะ ได้เพิ่มมาครั้งละสองอันเลยนะครับ โอเค ไป Enter Smith กันฮะ นะฮะ ก็มาทำ charcoal กันนะครับ อ่า เลเวลก็จะอัพขึ้นตรงนี้นะครับ เน้นเก็บ charcoal ไปก่อนนะครับ เก็บเวลกับ charcoal ไปก่อน Enter Smithy อีกครับผม เน้นเก็บเวลกับ charcoal ไปเลย เพราะเดี๋ยวเราได้ใช้อีกเยอะครับ charcoal โอเค ตอนนี้ไม้เราหมดหมดแล้วนะครับ เฮ้ย มีทัวร์นาเมนต์ครับ อย่าลืมครับ ช่วงต้นเกมนะครับ พยายามเข้าไปลุยทัวร์นาเมนต์นะ ยังไงเราก็ต้องใช้เงินนะครับ ในการทำนู่นทำนี่นะครับ นะฮะ พวกดาบพวกนี้เนี่ยสามารถเอามาขายได้นะครับ ยังไงก็พยายามเข้าทัวร์นาเมนต์เนาะ อันนี้ก็เสียเวลาอยู่กับทัวร์นาเมนต์ผมนิดนึงแล้วกันนะครับ อย่างน้อยได้เลเวลนะครับ การฟันดาบมาด้วยนะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่ค่า smithy ยังไม่เต็มเนี่ย ก็เอามาเก็บเวลจากตรงนี้ได้นะครับ อ่า นะครับ เราจะได้ทั้งเงินนะครับ แล้วก็ได้อาวุธมานะครับ ได้อาวุธมานะครับ พอได้อาวุธมาเนี่ย เราก็เอาอาวุธมาขายอีก เฉลี่ยแล้วเนี่ยได้เงินประมาณ สองพัน นะครับ ในการทำทุนนะ นะครับ นอกจากเราจะแพ้นะครับ เราก็จะขาดทุนนะนะ <laughs> แต่ว่าเป็นวิธีที่หาเงินค่อนข้างง่ายนะครับ ในช่วงต้นเกมนะครับ แล้วก็สามารถทำให้เราสามารถถนัดอาวุธในหลายๆแบบได้ด้วยนะฮะ อืมใช้เวลาไม่นานนะครับในการหาเงินนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไปวิ่งนานด้วยนะ เพราะว่าเราเนี่ยแทบจะอยู่ในเมืองตลอดอยู่แล้วนะครับ เราแทบจะ smithy อยู่ในเมืองตลอดอยู่แล้ว ก็ว่างๆเจอมันมีทัวร์นาเมนต์ก็เข้ามาเก็บนะครับ ได้ค่าผลงานด้วยนะครับ clan จะได้ขึ้น tier สอง โอเค เราก็เอาไอ้ Highland Sword เนี่ยมาขายนะครับ มาขาย charcoal ล็อกเอาไว้นะครับ ล็อกเอาไว้นะครับ ขาย อ่า มีเงินมี มีเงินมีทองกันแล้วนะครับ มีเงินมีทองกันแล้วจากนั้นก็ไปซื้อไม้ก่อนครับ ไปซื้อไม้ก่อน เดี๋ยวเช็คราคาไม้ที่นี่นิดนึง ไม้ที่นี่ราคาอยู่ที่เจ็ดหน่วย อุ้ยไม่แพงนะครับ ซื้อที่นี่ก็ได้นะครับ ซื้อที่นี่ก็ได้นะครับ เอ่อ ซื้อมาเลยนะครับ เจ็ดสิบสาม นะครับ มาจัดไปครับ Enter Smith ครับ เราวันนี้เราจะทำจาก charcoal เรื่อยๆนะครับ เน้นผลิต charcoal อย่างเดียวเลย ค่าสมิธเราอัปเกรด เดี๋ยวเราจะมาอีกทีตอนที่เวลห้าสิบนะฮะนะครับ จะมาอัพอันนี้นะครับ Smeller นะครับ การ Smell นี่ก็จะได้โอกาสการเรียนรู้ part ใหม่ได้ไวขึ้นนะฮะ ไปครับ Enter Smith นะครับ อีฟีนไป สี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ลูกน้องเราเนี่ยผมจะให้ไปตีเลยนะครับ มาถึงตีเลยนะครับ ตีอาวุธได้เลยก็รอไปเรื่อยๆนะครับนะเก็บไปให้ครบจนถึง ห้าสิบ รอบหน้าน่าจะถึง ห้าสิบ แล้วนะครับ ก็จะเริ่มสเมลได้แล้วนะครับ ควรจะสู้กับพวกโจรไว้นะครับ แล้วก็เก็บอาวุธของพวกโจรไว้บ้างนะฮะ เพราะว่ายังไงเราต้องใช้อาวุธพวกนั้นมาหลอมทำเหล็กอยู่ดีนะครับ ถ้าเราไม่มีเหล็กเนี่ยเราก็จะตีอาวุธลำบากนะฮะ ตีอาวุธลำบากนะครับ เราต้องตีอาวุธไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะได้ part ที่เหมาะสมนะครับ ในการทำเงินได้นั่นเองนะ ช่วงแรกเนี่ยก็ทำ charcoal ไปก่อน โอเค ห้าสิบ แล้วนะครับ ห้าสิบ แล้วมาเรียนรู้ skill นี้กัน อ่า เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ เพิ่ม rate ในการ learning ครับ ในการ smelter นะครับ อ่ะ ไปครับ เราจะไปทำการ smelt กันครับ อ่า แร่ตัวนี้นี่แหละ อ่า นี่ครับ เราได้ part มาใหม่แล้วนะครับ Broadsword Blade นะครับ Two Hand Sword Axe Head นะครับ อ่า Two Hand Sword มาแล้วนะครับ Two Hand Sword กับ Two Hand Axe เนี่ย เอ่อ Two Hand Sword อะไรล่ะ ต้องต้องต้องบอกว่า Two Hand Sword นะครับ Two Hand Sword กับ Two Hand Axe เนี่ยก็จะเป็นอะไร พวกสองดาบสองมือเนี่ยจะขายได้ค่อนข้างแพงนะครับ สองมือนะครับ พวกสองมือนะฮะ จะขายได้ค่อนข้างมีราคา ก็ smelt ไปเรื่อยครับ เมื่อกี้เราเรียนรู้ทักษะการ smelt มาแล้ว เราก็จะสามารถปลดล็อก part ใหม่ได้ไวขึ้นนะ เออ ปลดล็อก part ใหม่ได้ไวขึ้น Enter Smith ต่อครับ ตอนนี้ อี พี เราอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ การ smelt ไม่ค่อยได้ อี พี เท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับการทำ charcoal นะจริงๆเรายังทำ charcoal ต่อไปได้เรื่อยๆก็ได้นะครับ ถ้าเรายังมีทุนนะ เราทำ charcoal ไปเรื่อยๆเลยครับ ทำ charcoal ไปเรื่อยๆเลยฮะ เก็บเวลไปเรื่อยๆครับ เก็บเวลไปเรื่อยๆนะครับ เหมามาเลยนะครับ แพงไม่ว่านะครับ เสียหน้าไม่ได้หรือว่าโจรพวกนี้เก็บนะฮะ โอเค Enter Smith ครับ Smelt อันนี้ต่อเลยไปยาวๆนะครับ อัปเกรดเลเวลของ Smith ของเราเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ เราจะไปเอา skill นี้กัน เอ่อ นี่ครับ เมื่อไหร่ที่เรา Smithing เนี่ยนะครับ rate ที่จะเจอ part ใหม่เยอะขึ้นนะครับ ใช้ค่า Smith ที่ เจ็ดสิบห้า ครับในการอัพครับผม คิดว่าน่าจะพอไปถึงนะ ทัวร์นาเมนต์มาแล้วจ้า ทัวร์นาเมนต์มาแล้วนะครับ ทัวร์นาเมนต์มาแล้วในตอนนี้ สมิธไปก่อน เริ่มขึ้นช้าแล้วนะครับ ไปฮะ Go Arena เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ซื้อไม้มาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยๆนะฮะ เราจะรวยเองนะครับ ทำไปเรื่อยๆ หลบหลังเสา เพราะตอนนี้เรายังปลดล็อก part ไม่ได้เยอะนะครับ คือแร่ที่เรามีอยู่เนี่ย ถ้าเราเอามาใช้กับพวกของที่มันไม่แพงเนี่ยนะ เราจะ โอ้โห เสียเวลาไปหาแร่ใหม่กันยาวๆเลยนะครับ ไอ้มีดสั้นที่ว่าหลอมได้แร่ดีๆเนี่ย มันก็ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะครับ ถึงมันจะมีมาเรื่อยๆก็เถอะ แต่ว่าใช่ว่าทุกเมืองจะเกิดนะ แล้วก็เกิดทีละเล่มสองเล่มเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้เกิดเยอะ ตรงนี้เนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับสำหรับข้อมูลนะว่าเราเนี่ยถ้าเรามีทักษะดาบสองมือหรือขวานสองมือมากๆเนี่ย โอกาสจะเจอ part พวกนั้นเยอะขึ้นหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่า เอ่อถ้ามันมันก็มีความเป็นไปได้ที่เราถนัดอาวุธชนิดไหนนะครับแล้วก็จะสามารถ เจอ part ชิ้นนั้นๆได้ไวมากขึ้นนะนะครับอันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับ โอ้ย อืมเกือบแพ้นะครับก็การมาทัวร์นาเมนต์ก็พยายามอย่าแพ้แล้วกัน นะครับ นะได้ของพวกนี้มาก็ เอามาขายได้นะครับ มีราคาแปดร้อยกว่านะผมไม่แน่ใจว่าถ้าจะหลอมแล้วมันจะได้เป็นประเภทไหนขึ้นมานะ เอ่อเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ ผมอยากรู้ครับว่าไอ้มีดนี้เนี่ยอาจจะหลอมได้ดีก็ได้นะ Flash Knife นะครับลองซื้อมาก่อนนะครับ ต้องลองลองหลายๆอย่างนะ การเป็น Smithing เนี่ยต้อง เรียนรู้นะครับเรียนรู้ Smelt เฮ้ยใช้ได้นะครับได้ iron มาสองนะก็พอจะโอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะครับอันนี้เนี่ยได้ steel สองนะครับถ้าแทถ้าเทียบกับราคาขายแล้ว ราคาขายดูดีกว่านะครับได้แปดร้อยนะขายดีกว่านะครับ ถ้าจะเอาอะไรมาหลอมเนี่ยเอาพวกของถูกๆดีกว่านะฮะ นี่เราเห็นเลยว่าพวกขวานเนี่ยจะจะขายได้ราคาแพงแน่นอน อืม เร่งเก็บ เวลนะครับในส่วนของสมิธนะครับ ให้ขึ้นไปเจ็ดสิบห้าไวๆนะครับ โดยปกติเราจะใช้เวลาประมาณหนึ่งคืนนะครับหนึ่งวันหนึ่งคืนนะในการฟื้นฟูค่า stamina นะครับ แต่ยิ่งเรียนรู้ทักษะมากขึ้นนะครับก็จะสามารถ ทำได้เยอะนะ อ่าหกสิบสองแล้ว ตอนนี้ผมเริ่มใจร้อนแล้วครับผมว่าผมจะตีเลยนะ โอเคเราลองมาตีกันดีกว่าครับในส่วนของ two handed เนี่ยมีเจออะไรบ้าง เจอแค่ tier หนึ่งเองนะอาจจะขายได้แค่เก้าร้อยนะครับ แล้วใช้แลก steel ตั้งสองอันนะครับไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับมาดูที่ two hand axe ครับ two hand axe ยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรเลยนะครับ มาดูที่อันนี้ อันนี้จะขายแพงก็ต่อเมื่อสองชิ้นนี้นะครับนอกนั้นไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ จาวลินครับ ถ้าปลดล็อกตัวด้ามมาได้เนี่ยรวยแน่นอนนะครับ ตอนนี้เรายังปลดล็อกไม่ได้นะครับ แทบจะตีอะไรยังไม่ได้เลยนะครับ ของเนี่ยยังมีแต่ของถูกๆกากๆอยู่เลยนะครับ One Hand Axe ล่ะ One Hand Axe ก็กากๆนะครับ แต่ว่าโอเค ค่าสมิธใช้อยู่ที่ สามสิบหก ครับ ลองตีดูนะครับ อ่ะ ปลดล็อก part นะครับ มาหนึ่ง part เอง ใช้ iron นะครับ สอง ไม่ค่อยปลดล็อก part เท่าไหร่ครับ แสดงว่าไม่ใช่ของดีนะ ไม่ใช่ของดี ลองตีมีดสิ ค่า smithing สูงเหมือนกันนะครับ แต่มีดมันไม่ค่อยมีราคานะครับ ไม่ค่อยมีราคา เอ่อ ถ้าเป็นเจ้านี่ล่ะ ไอ้เจ้านี่ไม่น่ามีราคาแน่นอนนะครับ ไอ้นี่มี swing damage ไหม ไม่มีนะครับ ใช้แร่แพงซะด้วย ไม่ค่อย work นะฮะ ไม่ค่อย work One Hand Axe ก็ยังตีอะไรไม่ได้นะครับ เราไปทำการย่อยก่อนดีกว่านะครับ ผมต้องปลด part ใหม่ๆให้ได้ไวนะครับ ตอนนี้เรามี part น้อยมากนะครับ part น้อย เน้นการปลดล็อก part เลยแบบนี้ ทัวร์นาเมนต์ขี้เกียจแล้วนะครับ มาดูว่าตอนนี้เรามีไม้เท่าไหร่ ไม้เหลือสิบหกนะ เอ่อ เดี๋ยวจะต้องซื้อไม้เพิ่มนะครับ ซื้อไม้เพิ่ม เรามีทุนอยู่นะ ไม้ตอนนี้ขาดตลาดแล้วนะครับ ขาดตลาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้น้ำหนักผมค่อนข้างที่จะเต็มนะ ซื้อม้ามาไว้ครับ บรรทุกของ โอเค เราจะย้ายครับ จะย้ายนะ จะย้ายไปที่ตรงนี้ฮะ ดังเลสครับผม ดังเลหรือที่นี่ก็อาจจะน่าจะได้นะ ผมคิดว่าน่าจะมีไม้ที่ราคาถูกนะครับ มาดูซิ มีไม้ราคาถูกขายหรือเปล่าเอ่ย ขาย สามสิบสอง ครับ แพงมากเลย ขาย สามสิบสอง แพงมากนะฮะที่นี่ขายไม้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ สิบสาม ครับ พอรับได้ฮะ โอเค ดึงมาครับ แล้วก็มีดโง่นี่เอามาด้วยนะครับ อ่า เสียไป พันสองร้อย อ่า รอครับ รอ สเมล ครับ อันนี้คือขวานที่เราตีมานะ เดี๋ยวเรามาดูราคานะครับ ราคามันขายได้เท่าไหร่ ถ้ามันขายได้ไม่แพง นะครับ เราตีมาแล้วเรามาย่อยเองดีกว่านะ เราตีมาแล้วเรามาย่อยเองดีกว่า นะครับ เอ่อ นะครับ ปลดล็อก part มานิดๆหน่อยๆ หกสิบห้า แล้วนะครับ เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ ก็จะ level up อ่า ทีรอบละสามหน่วยนะครับ อี พี ไม้หมดแล้วนะครับ อืม อาจจะต้องเริ่มตีนะครับ พวกสองมือแล้วนะครับ เพราะไม้หมดแล้วนะ ไม่มีไม้แล้วนะครับ ตอนนี้เราหลอมชาโคมาโคตรเยอะเลยนะครับ ไอ้มีดพวกนี้ก็เอามาฮะ ราคาค่อนข้างแพงอยู่นะ นะครับ ค่อนข้างแพงอยู่ เงินไม่พอแล้วด้วยนะครับ อืม เงินไม่พอแล้ว ถอนมีดกลับไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้เงินไม่มีละ เงินที่เราตุนไว้เนี่ยใกล้หมดแล้วนะครับ โอเค ถึงเวลานะครับ มาเสี่ยงดวงกับการสมิธแล้วนะฮะ เอ่อ ดาบสองมือเนี่ยเราปลดล็อกยังไม่ได้เลยนะครับ ปลดล็อกได้ชิ้นเดียว นะครับ แต่คิดว่าน่าจะพอทำให้เวลเราอัพได้อยู่ นะ ด้ามจับครับ ด้ามจับ เป็นแบบใช้แร่ กับไม่ใช้แร่นะครับ การขยายเพิ่ม ไม่ได้เพิ่มประสิทธิภาพในการ smithing แต่อย่างใดนะฮะ ตรงนี้นะครับ ใช้แร่เพิ่มมานิดหน่อย อ๋อ อันนี้จะใช้แค่แร่ระดับล่างนะครับ ผมว่าอันนี้ก็น่าจะพอไหวนะ อ่า เพิ่มค่า smithing มาสองนะครับ ใช้ได้อยู่ อืม ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้น่าจะพอขายมีราคาอยู่บ้างนะครับ พันสองร้อย ครับ โอเค เงินเริ่มมาแล้วฮะ เริ่มเห็นเม็ดเงินแล้วนะครับ เราเริ่มเห็นเม็ดเงินกันแล้วครับผม ตอนนี้เราก็จะปลดล็อกชิ้นใหม่ๆได้เรื่อยๆนะ เริ่มจากไอ้ดาบสองมือเนี่ยแหละนะครับ นะฮะ เวลเริ่มอัพแล้วนะครับ อ่า เรามาอัพอันนี้ก่อนเลยนะงั้นอีกสอง part เนี่ยเพื่อนๆจะเอาอัพอะไรก็ตามใจเลยนะครับ อาจจะไปอัพธนงธนู นะครับ ได้หมดนะฮะ โอเค one hand sword นะครับ two hand sword นะฮะอ่ามีปลดล็อกตัวใหม่ขึ้นมานะครับ มีปลดล็อกตัวใหม่ขึ้นมา เดี๋ยวนะ ตัวนี้ ตัวนี้ใช้แร่น้อยกว่านะครับ ตัวนี้ใช้แร่น้อยกว่า แต่ใช้ใช้ไม้ด้วยนะครับ เอ๊ะ มันจะแพงไหมอ่ะ มันเป็นกึ่งดาบไม้กึ่งดาบเหล็กเหรอ อะไรเนี่ย wooden blade นะครับ ดาบไม้นะครับ จะไหวเหรอวะ นะอ่ามีอันนี้ด้วยนะครับ นี่แต่นี้ใช้แร่เยอะนะครับ ใช้แร่เยอะ ใช้แร่เยอะ ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม มาดูที่ two hand ตรงนี้อ่ามีแบบฟาดนะครับ เอ๊ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะขายได้ราคาแพงไหม เดี๋ยวอาจจะต้องลองนะครับ อาจจะต้องลอง มาดู two hand axe ดีกว่า two hand axe ยังไม่ปลดครับ Javelin ปลดไหม ปลดแล้วนะครับ อ้าว Javelin ปลดนะครับ เราจะลง เราจะรวยแล้วนะครับ ถ้า Javelin ปลดเนี่ยจะเริ่มรวยแล้วนะครับ นะ โอเค เราจะตี Javelin กันครับ นี่ครับ สิบ skill point เลยฮะ สิบ ครับ เจ็ดนะฮะ โอ้โห อันนี้ก็ให้ลูกน้องตีเลยครับ ลูกน้องจะ level up ไวมากนะครับ level up ไวมากนะฮะ อ่า เราจะรวยกันแล้วครับ ชิตังเมโป้ง รวย part นี้แหละฮะ นี่ครับ ขายได้ชิ้นละหมื่นฮะ อ่า รวยกันแล้วนะครับ ตอนนี้รวยกันแล้วนะครับ รวยแล้ว เงินที่เราเหลือเนี่ยเอาไปทำอะไรครับ ไปซื้อม้ามาครับ ไปซื้อม้ามา นะ ซื้อม้ามาครับ ซื้อลามาด้วยนะครับ ม้า นะครับ เอามาใส่ให้เราด้วย เราจะได้ควบม้าได้ไวๆนะครับ ซื้อม้ามา ตอนนี้เราจ่ายตังค์ไปเกินนะครับ มา โอเค แบบนี้สบายแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้ก็พอเริ่มมี Javelin นะครับ หรือพวกขวานสองมือ หรือเน้นเป็นขวานสองมือ หรือพวกเอ่อหอกสองมือนะครับ เราก็จะเริ่มทำเงินได้แล้วนะครับ ในตอนนี้นะ ก็ตะเวนหาเมืองใหม่ไปเรื่อยครับ นะ จนปลดล็อกไปเรื่อยนะครับ ปลดล็อกไปเรื่อย Companion มีเพิ่มไหมนะครับ มีเพิ่มนะฮะ จ้างมาเพิ่มนะครับ อ่า สมมุติว่าผมต้องการ scout คนหนึ่งนะครับ scout กองหนึ่งคนหนึ่งอยู่ในกองทัพนะฮะ เอ่อ ไหนดูซิปาร์ตี้นะครับ ผมมันเกินนะครับ ผมเอานี้ออกไป อ่า ผมจ้าง scout มาคนหนึ่งนะครับ มา ผมจะอัพให้นี่มันเป็น scout ที่สุดยอดให้ได้เลยนะครับ มันมีค่า scout อยู่สี่แล้วนะครับ มีค่า smithing หนึ่ง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราพามันอัพไปนะ ไอ้เจ้าหมอเนี่ยนะครับ ผมจะให้มันเป็นคนทำ charcoal ให้เรานะครับ มันจะเป็นคนทำ charcoal ให้เรา ส่วนเราเนี่ยมาเป็น smithing เลยนะครับ นักตีดาบไปเลยนะครับ แล้วก็รอฮะ ทีนี้พอเรามีเงินนะครับ เราก็ไปซื้ออาวุธอย่างอื่นนะครับ มาหลอมแร่ได้นะ นะครับ ต้องสังเกตว่า Javelin นะครับ Javelin จะใช้แร่ที่มัน มันดีขึ้นนิดนึงนะฮะ มันดีขึ้นนิดนึง ปลดล็อก part ไหมไม่ปลดนะครับ Javelin นี่ก็นะครับ เอาตัวตัวปลายมันให้ยาวๆหน่อยครับ ตัวปลายมันให้ยาวๆหน่อย พวกนี้ดึงขึ้นได้ดึงฮะ ดึง อันไหนที่แบบมันไม่เพิ่มค่า smithing ก็ปล่อยมันไปนะ นะครับ มันใช้แร่ iron ถึงสองเลยนะครับ แร่ iron เราหมดแล้วทำไงอะ แร่ iron หมดแล้วนะครับ นี่ crude iron ครับ อืม เราใช้ไอ้นี่ตีขึ้นไอเป็น iron ได้นะ นะครับ พอให้คนที่ตีขึ้นมาแล้วกัน อ่า นะ ไม้ต้องเก็บไว้ด้วยนะครับ ไม้ใช้สำหรับการตีขึ้นเหมือนกัน อ่า มันมีอะไรที่เอามาทำตีเป็น iron ได้บ้างนะ เอ่อ ไอ้พวกขวานพวกนี้อาจจะใช้ตีทำ iron ได้นะครับ เราก็เก็บมานะครับ แล้วก็ขาย ขายไปครับ ไอ้พวกนี้เนี่ย แปดร้อย ราคาแรงไปหน่อยนะครับ wooden เนี่ย ไม่ควรนะครับ อันนี้น่าจะใช้ตีทำ iron ได้ หยิบมา นะครับ หยิบมา อ่า อันไหนดูแล้วมันน่าจะตี iron ได้หยิบมาเลยนะครับ หยิบมาเลย หยิบมา แล้วก็ขายของเราไปนะครับ หมื่นสามพัน หยิบมาเลยครับ เอามาตีครับ อ่า ประมาณนี้ ไม้มีขายไหมเอ่ย มีขายด้วยนะครับ สวย อ่า รอครับ รอ อืม เราจะให้พนักงานใหม่นะฮะ ตีก่อนเลย จัดก่อนเลย เจวลีนครับผม เจวลีน คาสมิธ ไอ้นี่หมอนี่หนึ่งเองนะฮะ นี่มีนี่ด้วยนะครับ เพิ่มค่าสมิธเข้าไปโบ๊ะนะครับ เลเวลนะครับ เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบแปด point นะครับ สูงโคตรนะ นี่ นะครับ ไอ้หมอนี่เนี่ย ผมจะให้ อ๋อ นี่ตัวเรานี่หว่า นะครับ นะไป เน้นสายสมิธไปครับ ส่วนไอ้หมอนี่เดี๋ยวจะให้มาทำเหล็กนะ สกอล่านะครับ ไอ้นี่เวลอัพนะครับ ไอ้นี่ทำเหล็กนะครับ ทำเหล็กกันทั้งคู่เลยนะครับ ทำเหล็กกันทั้งคู่เลย ก็เดี๋ยวจะต้อง enter Smith นะครับ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยฮะ เมื่อกี้เราหลอมมาได้เยอะๆเยอะๆใช่ไหม นี่ครับ ให้มันทำให้มันละลายพวกนี้มา เรามี crude iron เพียบแล้วนะครับ เราก็มารีเป็น iron นะครับ แล้วก็เอา iron เนี่ยตีเป็น ไอ้มาตีเป็น iron อีกทีนะครับ craft ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะฮะ แบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งมี companion เยอะนะครับ ก็ยิ่งทำได้มากนะฮะก็ยิ่งทำได้มาก ตอนนี้ผมมี companion สามคนนะสมมติคุณมี companion ห้าคนอยู่ในปาร์ตี้เนี่ย คุณจะรวยไวมากนะครับ รวยไวมาก ตอนนี้ผมไม่ได้เน้นขายแล้วนะ เพราะว่าเงิน สามหมื่นห้าพัน เนี่ยผมแบบชิวๆละ ใช้ชีวิตแบบสบายๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะ ไปถึงในเรื่องของ up level companion ยังไงนะครับ อ่ะ เนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นแล้ว ผมอัพไอ้เนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยมันเลเวลตันแล้วเนาะ นะครับ ผมมาไอ้ที่ไอ้ scholar ก่อนเลย เอ่อ เราต้อง หาเหล็กให้มันก่อนนะครับ หาเหล็กให้มันนะครับ อืม อืม ส่วนไอ้มอนี่ก็ craft iron มานะครับ craft มานะครับ เวลมันไม่พอนะครับ เวลมันไม่พอมัน craft ช้าใช่ไหม มัน craft ช้าเราก็ไปปั่น javelin ให้มันครับ อ่า มีไม้ ไม้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปนะครับ จากเดิมไม่ใช้ไม้อันนี้ อ่า ลดการใช้ไม้แฮะ ใส่นี้เพิ่มเข้ามาครับ ใช้ steel หนึ่งอันนะ ตีไปโป้งนะครับ เร็วเป็น rank เป็น สามสิบเจ็ด นะครับ ไอ้หมอนี่ก็จะ level up นะ ไอ้หมอนี่ก็จะ level up แล้วนะครับ ถ้ามันขึ้นมาเป็นตัวเนี้ยมันเป็น steel maker ได้เนี่ยนะครับ ก็จะดียิ่งขึ้นนะ เวลมันก็จะ up เรื่อยๆนะครับ เราใช้มันตีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะ นะครับ ทั้งลูกน้องทั้งตัวเราเองนะครับ ตีไปเรื่อยๆนะ มันก็จะทำให้เรามีลูกน้องที่เลเวลสูงนะครับ เอาไป up ค่า scout หรือเอาไป up อย่างอื่นได้เต็มนะครับ แล้วก็ช่วยเราในการทำมาหากินได้ด้วยนะ ตัวเราเนี่ยก็หลอมได้นะครับ เพราะตอนนี้ไม่ได้ทำงานอะไรนะครับ ก็มาหลอม มาหลอมเป็น iron ขึ้นมานะครับ แล้วให้ลูกน้องเนี่ยมันตี javelin ไปนะ ตอนนี้เราจะผมจะเก็บเวลลูกน้องนะครับ ผมก็เลยให้มันเป็นคนตี javelin ไปนั่นเองนะ สี่สิบเก้า แล้วฮะ เวล up ไหม ไม่ up นะครับ ก็จะเหลืออีก โอ้ แต่ไอ้นี่มัน มันเป็นตัวที่มีเป็น มีตัวเวลเยอะอยู่แล้วนะครับ มัน level up ช้านะ ไอ้ตัวนี้ level up ช้านะครับ มันโอ้โหเดินมันธนูดาบมัน up มาเต็มแล้วนะครับ ไอ้นี่อาจจะ ไอ้ตัวเวลสิบเนี่ยอาจจะ up ได้ไวกว่าด้วยซ้ำนะครับ อีกแป๊บๆน่าจะเวลขึ้นนะครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ อย่างไอ้คนนี้เนี่ยมันไม่ได้เก่งอะไรนะ เอาให้มันไปเดินนะครับ แล้วก็ให้ใช้อาวุธประเภทสองมือบ่อยก็จะ level up นั่นเองนะครับ ส่วนตัวละครเราเนี่ยก็ตีดาบไปเรื่อยๆฮะ ตีดาบไปเรื่อยเวลก็จะ up แบบโบบะโบบะโบบะมากแน่นอนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ครับ DIZNEW WARGAMING ฮะก็โอ้โหกินเวลามาตั้ง ยี่สิบหก นาทีนะสำหรับใน part แรกนะ พูดง่ายๆว่าผมเนี่ย part นี้ที่ผมจูงมือเดินเลยนะ จูงมือเดินเลยนะครับ ว่าบอกเออให้เห็นเลยนะครับว่าเฮ้ยเรารวยได้จริงๆนะจากการทำพวกนี้นะครับ เรารวยได้จริงๆอืมนะครับ เรารวยได้จริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ javelin ถ้าได้ javelin ไวก็จะถือว่าจะทำเป็นคนที่รวยได้ไวนะครับ มี javelin ไวก็รวยไวนะครับ อืม นี่ครับ เจ็ด skill point อีกรอบหนึ่งก็ เจ็ด skill point แป๊บๆนะครับ เวลเราก็จะ up นะครับ เนี่ยเวลเรา up ดองมาแบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เริ่มมาผมเวลสามใช่ไหม ผมมาตีอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆเนี่ย เวลผมไปไกลแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยก็โอ้โห stamina ครับ spend นะครับ มาอันนี้เนี่ย อันนี้จะช่วยในการที่เวลาเรา smelt เนี่ยใช้ stamina น้อยนะครับ ซึ่งเราไม่ใช่สาย smelt อยู่แล้ว ก็มาอันบนนะครับ เมื่อไหร่ที่ refine นะครับ หรือตีดาบใช้ stamina น้อยนะครับ ก็จะยิ่งเก่งขึ้นไปอีกนะครับ เวล point ที่เหลือก็ไป up อย่างอื่นได้นะสำหรับวันนี้ครับ DIZNEW WARGAMING ยังไงก็ขอลาเพื่อนไปก่อนนะอ้ออีกวิธีหนึ่งครับสำหรับการรวยนะ เออผมเริ่มบอกเพื่อนๆไปนะครับ เกือบจบเลยนะ เออเราขายในเมืองใช่ไหม ได้หมื่นหนึ่งนะครับอ่ะไม่สะใจนะครับ อันนี้เรายังเป็นพวก Javelin เลเวลต่ำอยู่นะครับ เอ๊จะขายในดีโอ้โหวนทุกเมืองและเมืองมันแบบมันมันฟื้นเงินไม่ทันแล้วนะครับทำยังไงดีนะอ่ะนี่ไง ผมเจอเลยนะครับ มาถึงคุยฮะคุยอ่ะ discuss นะครับ อันที่สองนะครับ benefit trade นะครับ มา trade ไปครับ มีเงินอยู่เท่าไหร่เอามาให้หมดเลยนะ อาจจะ trade ได้ประมาณ ห้าหกพัน ครับ ถ้าเรามีของเหลือเราตีเยอะมากนะครับ มีของเหลือ trade กับพวกนี้ได้ครับ trade ไปนะ trade ไปนะครับ trade ไปครับ เจอพวกนี้ก็ trade ไป ระหว่างทางจับ trade ให้หมดฮะ จับ trade ให้หมดครับ อ่า จับ trade ให้หมดครับ ชิตังเมผู้หงรวยชาตินี้ครับผม โอเค เห็นไหมแถมได้ค่า charm ด้วยนะครับ ถ้าเราแบบว่าขายมันอะไรแบบให้มันเยอะแล้วมันให้เงินเราไม่เยอะอย่างเงี้ย ได้ราคาดีนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ครับ DIZNEW WARGAMING ไงก็ขอลาเพื่อนไปก่อนนะครับ เริ่มเพิ่งเริ่มเกมนะครับ เงิน หกสิบหก แล้วมิทานแค่ ยี่สิบ นายนั้นครับ เลเวลเรานี่เด้งไป แปด แล้วนะครับนะ ยังไงไว้พบกันใหม่นะครับในเอ่อ King Rulik ที่สองนะครับ part ที่สามที่สี่ แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ DIZNEW WARGAMING บ๊ายบายครับผมไปเจอกันครับ